เอา เอาแดงของเขาเลยวะเฮ้ย
โอ้ย
ว้าว โทษที
2-0
เดี๋ยวกูจะปล่อยได้รอบเนี่ย
เฮ้ยเย็น
โอ้โหเทียบเลยลูกนี้ ติดแล้วมันขึ้น 0-2
กลับไปแล้ว
คุณก็ว่าเสียอะไร
ไอ้เหี้ยมองขึ้นเลยพ่อ
นะ
0-2
0-2เฮ้ย ไอ้เหี้ย
2-0
โอ้
เฮ้ย
ย 3-0
เกลียดจะมาทวงคืนไม่ได้นะ ไม่ให้หรอก
แตกฝุ่นเมื่อกี้
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยตกตีแล้ววะ
รู้ไม่เรื่องหรอก
เฮ้ยไม่พ่อบอกข้ามแล้วเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
5-0
ไอ้เหี้ยเอาไปเกมเปลี่ยน
ไอ้เหี้ยเกมไวเกิน
เฮ้ยเย็น พอ
0-5
เฮ้ย
โอ้เตะก็ดีเว้ย
5-0
เดี๋ยวมาเตะแรงเตะแรงก็ดี
เตะแรงก็ยืนรออยู่ข้างนอกอะถึงเป๊ะแล้ว
ไม่ขวบไปกระซายนั่น
ไม่ติดที่คุณจะหน่อยแล้วไปเลย 0-5
มันหวาดระแวงใช่ไหม
เสียงเหมือนมีคนเล่นอันนั้นอ่ะ
เมื่อคืนนี้เจอเสียงที่นั่งอยู่
โอ้ยหลอนสิครับ
โอ้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
1-5จะแตกสองลูกนะหัว
มา เดี๋ยว
ไปยืนถูกที่แม่ เดี๋ยวมาหาว่าสี่ลูกได้มาเลย เฮ้ยติดแล้ว
ห้า
โอ้ยเฮียลูกนี้ได้
มันติดเหี้ยอะไรเลยไอ้สัตว์ ทำไว้แม่งผมมีประโยชน์เลย เดี๋ยวดีนะวะ เหี้ยเก็บดีด้วยนะ
ไก่เลือก เอาหนึ่ง
กันกันนั่นนี่ เดี๋ยว
1-5
เฮ้ย
โอ้ยเฮียโคตรโหด
ยกได้อยู่ เออเฮ้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยแก้ดีชีพหาย
5-1
นี่ไง เฮ้ย
ง่าย
หนักเข้ามา
ถอย
โอ้โหเฮ้ย
โอ้ยเฮีย
โอ้โหได้แต่ละลูก
1-5โอ้ย
เฮ้ย
เหี้ยเสียวไอ้สัส
ชนคนไปทาง
กูเก่งคางเลยเมื่อกี้
แม่เคยเตะเข้าที่หนึ่งเมตรอะต้องอ่ะ ดีนะกันไอ้เหี้ย
ซ้ายขวา
สวย
โอ้โห
เต็มเกินป่ะ
เต็มเลย
ไม่เตะคนแรกไว้เหี้ย
5 2
ได้รุ่นอยู่
เฮ้ย เต็มอีกแล้ว
2-5 จัดไปนะเราอะ พลิกไปเลย โอ้ย
5 2 2 5
โหรับนี่แตกเลย โอ้โห
รุ่นแล้ว ไปเถอะ
เยี่ยม เอ้ย
โดนข้าวโดน
ไม่แตกต่าง
เอาคืนเอาคืน ไม่เอาคืนเรายกลง
อ้าว
ปากกา
เจอจุดอ่อนแล้ว เจอจุดอ่อนแล้ว
โอ้ยเหี้ยลุ้นชิบหายเนี่ย
คุณจะได้แต่ละลูก ตกใจกันเลยหันหน้าเจอ เนี่ยจะใครจะลงทีมใคร
ยกทั้งคู่แล้วมึงเคยเอา
3-5
โอ้
โอ้โหลองน้อยๆมันก็ไปได้เลยเฮีย
กาดต้อมยังเตะยังไปโดนให้เลยว่ะ เอาไอ้ทัดถ่ายโอ้มันกระเด็นไปนู่นเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยลองหน่อยเดียว เหี้ย ไอ้เหี้ย
ความเต้นไป ความเต้นลงมา
ไม่ต้องลูกตะกร้อพอดีเลยนะ
5 3
เดี๋ยวเดี๋ยว ออก
ไล่เส้นอยู่ไป แป๊กถือ
3-5
เฮ้ยเอาคืนเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
ครับ
4 5
มาแล้ว
เอ้
เฮ้ยผิดทาง
ย
ไม่ว่าขวาแตก
จัดเลย
5 5
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
ประโยชน์แล้วครับ
มันไกล
ไกลมันถึง
แต่หน้านี่ที่นี่ยังวะ
ไม่ต้องบล็อกแล้วว่ะ บล็อกแล้ว
5 2 5
เฮ้ย ได้อยู่ได้เออ
เฮ้ย
เฮ้ยแล้ว เฮ้ยไกลไกลไกล
เอามา
เฮ้ยเหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยติดเกี่ยวเฉย
ปึ้งเกี่ยวมา
ติดเกี่ยวมาแล้วเกมวะ ตายแล้วโอ้ยช็อตนี้ก็เอาลงว่ะ งานทีตีหนมันลูกเกี่ยว บัดยามเอากล้องมาไม่เกี่ยวดิจัง
ตีไม่วางอยู่พื้นพอดีเลย ไม่กลับเลย แทนที่จะขึ้น
ห้า
นี่
โอ้โห เอาลูกไหนกันต้อง ขอสองแต้มได้ป่ะ
ทั้งฟาวทั้งเตะออกสองแต้มเลยเนี่ย เท่าไหร่แล้ว6แล้ว
เฮ้ย
ตีน่าจะแต้มนะสปาดอ่ะ
เนี่ย จะเตะเฉย
เขาซื้อ
เฮ้ย ปล่อยเดี๋ยวจำได้
มา
เอา
พอแล้วเกรงใจกันแล้ว
เอาปล่อยนะ
คุยกัน
ก็จะเอากลางไงก็คุยกันแต่ที่แรกว่าจะเอากลาง
มา
เอานะเอานะ ไป
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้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 
เฮ้ย
แปดเว้ย
เจ็ดเจ็ด
เห็นแล้ว
เจ็บแล้ว เฮ้ยกลางแล้ว
อ้าว
อ้าว สวยแล้ว โอ้เจ็บที่
เย้ยเอา
ใจหน่อย สาเขียวอีกเฮ้ยเขาเกี่ยวไม่ค่อยได้ปะ
ส่งมาได้เลยได้ปวดแม่งหายเลย
กำลัง ยก
แต่ลูกเกี่ยวอย่างรอเฮ้ย เดี๋ยวข้ามไปออกตัวบล็อกเลยนะ
โอ้ยต้องสามคนนั้นนะ
สเต็ปนี้ได้แต้มอีก
เลยแล้ว
เอาไป สองลูก โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยไหลว่ะไหลว่ะ
กูจะเอากูจะ
คิดว่าจะตามใช่ไหม
เอาจีนด้วยจะเอาขวางเนี่ย
โอ้ย
เฮ้ย
แหมแกจะวัดดวงอย่างเดียวเลยอะ
7-6
เอาเลียดเลียดเลียดดิมันบ่เลียดอ่ะ บ่ข้าม
เบียดนี่ไงเอา
อ้าว
ลง เฮ้ย
เฮ้ย
ลง กลางนี่เหรอโอ้โหมาต้องมากลางเนี่ย
แปด
เฮ้ย 6-8 เฮ้ย เฮ้ย ไว้ยกเตะเออ ไว้นะ